สวัสดีครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออกไปแล้วนะครับ ผลรางวัลออกไปที่ สองศูนย์สี่แปดห้าหก นะครับสำหรับของเรานะครับ เลข เด่นนะครับ ให้ไปที่ สอง กับ แปด เข้าที่ แปด นะครับผม เข้าที่ แปด นะครับบน ไม่เข้าครับ ห้าหก ไม่มีนะครับนะเน้นล่างเข้าตัวตรงนะครับ สี่แปด นะครับผม นะ สามตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นะ แปดห้าหก แปดห้านะครับสองนะครับ นิดเดียวครับนะ ก็ อย่างว่าครับยัง จับไม่ถูกนะครับนะสำหรับเลขสามตัวนะครับ มาดูกันครับว่า ของเราสูตรไหน มีสูตรเข้าสูตรหลุดมั่งนะครับนะ ดูจับคู่ครับสูตรแรกนะครับ ไม่เข้านะครับนะ สูตรที่สอง แอดคิดว่าตัวเนี่ยสูตรหนึ่งสองนะครับนะ มาดีมากนะครับนะชนกันสองสูตรไม่เข้าครับหลุดนะครับมาเข้าสูตรใหม่นี่เองครับนะ และอยู่ในสูตรตัวเน้นด้วยนะครับสี่ตัวเองครับนะแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดสี่เก้าสี่ครับที่อ่าที่ ได้ลงสูตรให้ดูนะครับนะ ก็ถือว่าสูตร โอเคครับนะ ใช้ได้ครับผม แต้มนะครับ ตัวนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับนะ ไม่เข้าเลยครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับไม่เข้าสักแต้มเลยนะครับนะ มาที่แต้มดับนี่เองครับนะ ดับหนึ่งไม่อยู่นะครับมาที่ห้าหกครับ เลขเก้าดับอยู่นะครับ มาดูสูตร ดั้งเดิมเรานะครับนะตัวไหนหลุดตัวไหนเข้านะครับวันที่สิบเอ็ด นี่นะครับ อดีชนกันมาเลยครับนะผมก็คิดว่าจะเข้าไม่เข้าครับมาเข้าสูตร C นะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับมาจับคู่กันนะครับเข้าเลยนะครับนะ วันที่ห้าหกนะครับ สำหรับวันที่สิบสามนี้นะครับได้สามสี่ห้า ชนที่แปดเก้าศูนย์แล้วก็สามสี่ห้าเห็นว่าสูตรนี้มันชนกันแล้วนะครับนะ ก็จับ ตัวนี้เลยครับนะ สามสี่ห้ากับแปดเก้าศูนย์นะครับนะ ซึ่งมันผิดมาแล้วนะครับแอดก็มั่นใจว่าน่าจะมาครับนะ น่าจะเข้านะครับวันนี้ สูตร นี้นะครับนะ ที่มีรถสิบหกชุดเนี่ยนะครับนะ สูตร A ในสูตรที่หนึ่งผิดนะครับไม่เข้าเลยนะครับนะสี่ตัวไม่เข้าเลยสูตร B ก็ไม่เข้านะครับสูตรก็หนึ่งไม่เข้าเลยนะครับ สูตร C นะครับมาเข้าสองตัวนะครับ สี่กับห้านะครับนะ ก็ ถือว่าผิดไปนะครับสูตรนี้นะครับไม่เข้าจับไม่เข้าช่วงหลังเริ่มจะ ไม่ค่อยดีนะครับนะวันที่สิบสามนี้นะครับมาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็สอง สามนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับจะเห็นว่า ถ้ามาลักษณะนี้เนี่ย น่าจะไปทางที่เบิ้ลแหละครับนะน่าจะออกเลขเบิ้ลแหละนะครับนะ นี่ครับสูตร พระเอกเรานะครับนะคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับสูตรเจาะพิเศษนะครับ งวดที่แล้วได้หนึ่ง สี่ แปด เก้า หก เจ็ด แปดนะครับ ก็จับคู่ได้ไปที่ สี่ แปดนะครับตรงๆนะครับแค่สอง สองช่องนี้เองนะครับนะ สองช่องนี้นะครับนะสี่ แปดตรงๆนะครับวันนี้ วันนี้ได้หนึ่งกับสี่นะครับหนึ่ง สี่ หก เจ็ด สอง สาม สี่นะครับ อยากให้ดูครับนะ ก็เหมือนเดิมครับจับ ไปที่ตัวนี้นะครับนะ หก เจ็ดเนี่ยเป็น ยืนไว้นะครับนะแล้วก็หนึ่ง สี่เนี่ยมันอยู่ในหมวดของสอง สาม สี่ครั้งนี้เราก็จะได้เป็น อาจับชุดนี้มามามาอยู่ในชุดนี้นะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมาจับชนกับหก เจ็ดนะครับนะ ก็ลองดูครับนะว่า สูตรมันจะเดินดีอยู่ไหมนะครับนะ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็มาจับคู่เลยนะครับนะ เป็นการเสียเวลาครับวันนี้มาดึกหน่อยนะครับผม จับคู่สิบหกชุดนะครับ นะครับ สิบหกชุดนะครับชุดแรกนะครับ ชุดสิบหกชุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ชนกับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับนะ ก็ สิบหกชุดนะครับตัดแต้มแล้วนะครับแต้มเรา ไปที่ เดี๋ยวแต้มก่อนนะครับ นี่คือชุดแต้มนะครับ แต้มเราไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแต่งวดที่ผ่านมานี่แต้มหลุดนะครับนะแต้มเด่นหลุดไปเลยนะครับนะ แต้มหนึ่ง สอง สามก็มี แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็มี ศูนย์ ศูนย์นะครับหนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด หก สี่ ห้า ห้า แต้มหนึ่งก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด ห้า หกนะครับ แต้มสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หกนะครับแต้มสามมีศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ดนะครับ แต้มดับไปที่เก้ากับสามนะครับเห็นว่าตัวนี้ แต้มดับกับแต้มเด่นชนกันที่เลขสามนะครับนะ ดับกับเด่นชนกันที่สามนะครับ เลขดับเลขเจ็ดนะครับนะดับอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าให้ดูเฉยครับไม่นำมาคิดนะครับนะ แต้มดับกับเลขดับเนี่ยไม่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เอามาใส่ในการตัดเลขนะครับให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะครับ ก็เลยจับคู่นะครับนะ มาชุดนี้นะครับที่ตัดแต้มให้นะครับนะ ชุดสิบหกคู่เนี่ยนะครับ มันเข้าแต้มก็จะมีแค่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองนะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์นะครับนะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ ลองพิจารณาดูครับนะสิบหกชุดนะครับ เลขเยอะหน่อยนะครับ ถ้าชอบก็ลองดูครับชุดนี้นะครับสิบหกชุดนะครับผม แล้วก็มาชุดนี้ครับไปที่เลขชนกันนะครับสาม สี่ ห้าเนี่ยครับนะชุดที่สองเนี่ยนะครับ จับคู่ชุดได้ เก้าคู่นะครับนะ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับนะ ที่มีเข้าแต้มนะครับก็มี สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็ห้า แปดนะครับนะ อยู่ในแต้มนะครับ แต่ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ แต่ชอบชุดนี้นะครับนะ ชุดเก้าตัวเนี่ยชุดนี้ ชอบชอบนะครับเป็นความชอบพิเศษนะครับ ชุด นี้นะครับนะ ที่เป็นชุดใหม่นะครับชุดจอพิเศษนะครับ หก เจ็ดนะครับมาชนกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะก็ได้เป็นเลขทั้งหมดอยู่แปดชุดนะครับ จะเป็นหนึ่ง หกอาจับ มาทางนี้นะครับนะอาจจะจับมาจากสี่ตัวมาหาสองตัวนะครับ หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หกนะครับ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ ชอบไปที่เลขสามกับเลขสี่เนี่ยนะครับนะ ก็จะได้เป็น ถ้าให้เจาะนะครับก็เป็นสาม หก สี่ หก สาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ ตัดคู่เลยครับนะ เนื่องจากเลขเรามันเยอะนะครับหลายตัวนะครับ ก็จับมานะครับตามแต้มนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันที่สิบสามมีนาคมครับเด่นไปที่สามกับสี่นะครับนะเห็นว่าสามกับสี่เนี่ยชนกัน หลายสูตรนะครับนะแต่ก็ ถ้าเอาสูตรเมื่อสักครู่ก็คงเป็นสี่แล้วครับนะ เน้นที่สี่แล้วครับนะบนนะครับ บนนี่คือ เน้นบนนะครับนะแต่ก็ต้องกันล่างไว้หน่อยนะครับนะเพราะเลขเรา ก็ยอมรับว่าเยอะจริงนะครับนะ ก็ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูครับชอบตัวไหนก็ว่าไปนะครับนะ บนเนี่ยสามศูนย์ สามหก สี่หก สามเก้า สี่เก้า หนึ่งหกนะครับ เน้นไปที่ หมวดเลขสี่นะครับก็เลยจับไปที่สี่หกกับสี่เก้านะครับนะแต่ชอบไปที่สี่หกนะครับถ้าชอบนะครับ แต้มศูนย์นะครับนะ ล่างนะครับสามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่แปด ห้าแปด หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ชอบไปที่ สามเจ็ด สามแปดนะครับอีกตัวนึงที่ชอบนะครับจริงๆนะคือห้าแปด ก็ก็ชอบอยู่นะครับนะห้าแปด ลองจับสามตัวดูนะครับก็เป็น เจ็ดสี่หก แปดสี่เก้านะครับนะ ก็คิดว่า น่าจะในนี่นะครับนะเลขล่างน่าจะอยู่ในติดเจ็ดแปดนี่นะครับนะคิดว่านะครับนะ ก็ตามที่ สูตรเรานะครับมันมันส่วนมากมันเข้าล่างนะครับก็ว่าไปนะครับนะ ก็ ลองแคปหน้าจอนะครับผม ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับสองพันสิบเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับก็ลองไปจัดดูครับแต่วันนี้ เลขมัน ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับนะบอกไปก่อนนะครับก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับนะ ของแอดเนี่ยจะเป็นช่วงหลังเนี่ยจะเป็นงวดเป็นงวดแล้วนะครับนะเข้างวดเป็นงวดนะครับ ก็ลอง ลองพิจารณาดูก่อนก็ได้ครับนะก็ชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูดูไว้ครับหรือไม่ก็ลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับผม สุดท้ายก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เสียสละเวลานะครับมานั่งรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ